สบายดียามเช้าๆ พี่น้องจ้า ล่าสุดฝนตกพี่น้อง แต่บ่แฮง แบบแซดแซดมาแล้วก็หาย แซดแซดมาแล้วก็หายพี่น้องจ้า เบิดคืนสอดแจ้งเนาะ หม่องใดหากะตกพี่น้อง เตรียมพี่น้องขุดหนานผัก ปลูกผัก ปลูกหมากถั่วหมากแตง ไฮ่ประมาณเคิ่งไฮ่
สบายดีพี่น้อง
เคิ่งไฮ่หรือไฮ่หนึ่งนี่แหละ อีซีโทมานำนะ <laughs> ฮับสายอีซีก่อน บ่เห็นเฮาไปมันโทรนำ คือบ่มามันว่า <laughs> สิไปมัดข้าวอีกแล้วว่าซั่น ยังบ่ทันเอาออกแต่บ่อนนอนซ้ำ กำลังสิลงเสด็จ ตอนนี้กะ 6 โมงสิ 7 โมงแล้วพี่น้อง สวยเลย
ขุดมายาวๆ มาเลย
บ่มีไผเบิ่งหม้อข้าว สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อูดเจ้าของบาดนี้พี่น้อง จูดขี้เหยื่อ จูดขยะ <coughs> มีแต่งัวได้ อันเฮ็ดต้นกล้วยบางเบิดนะ กล้วยเฮานะพี่น้อง เจ็ดเครือ มีแต่เครือประมาณ 4-5 หวี 3 หวีก็มี เนี่ย ต้นนี้จักหวีนี่ ห้านี่ต้นนี้ ต้นละสาม อยู่หั่นสี่เครือพี่น้อง อยู่ในสุมต้นนั้น เออ ห้าแม อยู่หั่นห้าเครือ เครือละ 5 หวี 4 หวี 3 หวี
ว่าดินแน่น
โอ้ย
สีงาม
มันก็แน่นเบิดหั่นแหละ นาเฮามันเป็นดินแน่น จะมาปลูกยังบ่งามนะ ซอนเอ้ยซอน ซอนเอ้ยซอน ซอนเอ้ย สวยจักหน่อยสิแล่นไปส่องเบิ่งเจ๊ต่วน เป็นแนวใดแขน อัปเดตแขนผัวนางเป็นแนวใดมื้อนี้ เด้ สบายดีนี่ หั่นน่ะพี่น้องนะ ความฉลาด เอามือมาสบายดี ข้างนะลูก ข้างนี้ ข้างนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย หึนเด้ นั่นเด้ โอ้ย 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 ช่างมันเด้ เอา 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 โอ้ย ช่างเลยลูกหล่า อ่ะ ลูกหล่าได้นี่นะ ลูกชายหล่าได้นี่นะ เอาลูกชายหล่า ตึม เอาแล้ว เอาแล้ว เปื้อน พี่น้องเอ้ย เจ็บเด้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เตะอันนั้นเมื่อคืน อย่าเฮ็ด แม่เจ็บนะ เตะแนวฮองเสาเถียง อย่า โอ้ย เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าดอก ขุดปลูกดอกไม้เมื่อคืนนี่ทุ่ม 1 นะ กับพ่อดีแท็ก ใส่ฝุ่นปลูกดอกไม้ <laughs> ย่างเตะอันแนวฮองเสาเถียงนา ล้มเดียระดาดเลย ฝุ่นก็ไปเพราะฝุ่น มันเจ็บ มันเจ็บ มาเลียบาดกูเห็นแล้วบัดนี้ พ่อไก่ทองมันไปไสวะ มันคือบ่ลงมาขุดนำ คือเห็นเสียงรถเติดๆ นึกว่ามันสิลงมาพี้
จังหันเพิ่นเมือ
ก็แม่บักไก่
เบิ่งเสียงรถแม่บักไก่บ่
สามมื้อแล้ว สามมื้อนี้ อีกสองมื้อก็วิดจังหันก็ได้
ว่าบ่เสียงรถแม่บักไก่บ่
ตำแจ่วพริกดิบกับนึ่งดอกแค นึ่งบักบวบพี่น้อง ฝากจังหัน เฮาสิกินหยังสะบาดนี่ เอ้า กินหยังวะ เห็นแต่ไข่หั้นแหละ <coughs> กับบักถั่ว เอื้อยทางแต่บ้านซื้อให้หั้นแหละ
ลูกเป็นร่างเลยพี่น้อง
<coughs> ข้อยเฮ็ดไปมื้อละนานสองนานนี่แหละเฮ้ย สวยมาไปเป็นพ่อบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อุกอ่างอ้าวโลด ยามแลงสองนานสามนาน ยามเช้าสองนานสามนาน ว่าสิอยากปลูกบักถั่วบักแตงนำ บักถั่วพุ่มหั้นนะพี่น้อง พอได้เก็บกิน แล้วก็ผักก็ปลูกคู่ปีหั้นแหละ บ่เคยขาด ปีแล้วปลูกไฮ่นี่ ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาปลูกไฮ่นี่นี่ แล้วก็ปีหั้นก็ปลูกไฮ่นั่นแหละพี่น้อง ปลูกทุกปี ปลูกในไฮ่นา คันสิไปขุดปลูกในเดิ่นก็โก้ย สิไปฝันว่าสิขุดลงพี่น้องเอ้ย คือหัวล้านนี่แหละ แก่งแก่งดินความแข็งนะ จั่งว่าแถวเดิ่นน่ะบ่ได้ค่อยได้ปลูกหยังนะ แม่นอยู่มันกว้างคือบ่ปลูกกิน อย่าไปฝันพี่น้องเอ้ย ขนาดปลูกต้นไม้นี่นะ เท่าใดปีแล้วมันยังบ่ใหญ่ มันดินแน่น แก่งแก่ง มันบ่ลง มันเป็นดินแน่นดินแข็งพี่น้อง ดินกระดัน บ่ฮู้มันเป็นจั่งใด ฝนตกแฮงๆ ขุดลงไปยังบ่ได้ซอด ยังเป็นดินดากอยู่ แข็งๆ นะ ขุดปลูกดอกไม้เมื่อคืนนี่ก็ยังแข็งเหนียวๆ แล้วก็แข็งๆ เป็นดินบ่เปื่อยหั้นเด้ ก็ปลูกกินนะ ไฮ่นาไป อันปลูกเครื่องปลูกนะก็เท่าใดปีแล้วก็เห็นบ่ จิงพิงจิงพิงนะ ฝุ่นปุ๋ยหดน้ำแล้วก็พอปานนั้น เป็นดินแน่นดินตอนนี้นะ ตอนนั้นงามนะ ปลูกกิน เป็นดินดำ ดินเขาเจ้านะ
ต้องทับ
คือบ่ขุดออกดินหนามันน่ะขุดออกโลด
มันดินดำใช่ไหม
ดินหนามันน่ะขุดออกซะก่อนบัดแล้วเราจั่งเอาดินพื้นมัน เอามาสะลาวใส่กับฝุ่น จูดเฮาน่ะฝุ่นแล้วก็ขี้แกบเน่า ปวดตีนนะยืนเหิงนะบัดนี้ คิดว่าปะนิ้วตีนขาดแล้วว่าเมื่อคืนเฮาไหม้ คมเฮาคมก็ดูอยู่ เลือดจะมาสะ เขาว่าสิดออกโลด
คือดินดำมันคือตัว
อ๋อ หนามันน่ะสิดออกโลด เพื่อฝุ่นเพื่อหยังมันก็บ่แม่นละนานผักอะมันเป็นเรียบเลยแหละ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปใช้น่ะ เช้าไร่เช้านาก็เริ่มแล้วกันเบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แป้นเออเติดแล้ว เดี๋ยวแต่ต่อเฟือง บางคนก็เกี่ยวแล้วบ่ทันสีเนาะพี่น้อง น่าสิแม่นปกอยู่พู้นผู้กองพู้น บางคนก็เกี่ยวแล้วบ่ทันกู้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อีซีก็สิไปมัดข้าวอีกนะโทรมาบ่เห็นละสาวไปแต่ตอนเช้า อ้าวเจ้าไปไสคือบ่มาซะ บ่มีไผเบิ่งหม้อข้าวว่ะ ละบ่าวมึงลงขุดนานผัก มื้อแลงว่ะคันสิจะไป สิแล่นไปส่องหม้องแจ้ตวนก่อน เมื่อวานน่ะเอื้อยเพิ่นเด้ไปส่อง เอื้อยกก <laughs> ไปเบิ่งน้องเขย <laughs> ตายแล้ว
สมมุติ
หน้าบ่แล้วบ่แขนจังมาหักมาคน เฮ็ดหยังก็บ่ได้บาดนี้ได้แต่ ขนาดใส่เสื้อยังใส่ส่งใส่เสื้อ <laughs> ใส่บ่ได้ เมียยังมาใส่ให้ แต่บัดห้องน้ำบ่มีคือในแห่งเต็กแล้วแล่นเข้าป่า <laughs> เวลาปวดท้องก็แล่นเข้าป่า เตรียมปลูกผักสวนครัวพี่น้องสวนเล็กๆให้มันมี ผักทุกอย่างนะพี่น้อง ผักบัวผักกาดผักหอมป้อมผักชีแค่นั้นแหละ แล้วก็ สมมุติเราอยากปลูกหมากพริกมะเขือก็เอามาเสริมแถวคันมันน่ะเด้พี่น้อง โอ้ย
ดินมันยังแน่น ผลมันนี่
จะเอางัวออกแล้วเฮ้ย ไผนั่นน่ะบักกันบ่ พูดผู้อยู่ทางใต้พู้น โอ้ย่างหลายปวดเด้
งัวไปหากินข้าวเขา
ฮะงัวเฮาติ
งัวเขาแล้วโอ้
เออเอ้ายังบ่แล้วติเฮ้ย
แล้วก็เกี่ยวแล้วนี่
โอ้เอ้าคือว่าเราจ้างคนหน้าตรงนี้
จ้างแล้วเกี่ยวมันจะไม่กู้
บรรยากาศแบบพี่น้องครึ้มๆ เลย มื้อนี้วันที่ 7 เนาะ โอ้ ความดำของเทิงฟ้าพี่น้องเห็นบ่ จั่งว่าฝนมาเมื่อคืนนี่ คันบ่ลมนะ ตกแฮงแน่นอน มันลมซื่อๆ อื้อๆๆ มาแล้วก็ลม ขุดไว้แล้วก็เตรียมส่ง ฝุ่นขี้งัวกับขี้แกบเน่า แล้วก็ขี้ไก่พี่น้อง เป็นแบบผักปลอดสารพิษนั่นเด้พี่น้อง ผักปลอดสารพิษ ทำเองกินเอง อย่าเฮ็ดกูนะ อันอย่าเฮ็ดแม่เนาะ บักหำน้อยนี่ อันบักหำน้อยนี่ โอ้ย ขี้ร้ายเด้ ชาวบ้านขี้ร้ายแท้นะ เบิ่ง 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 โอ้ย ลูกชายหล่อนะนี่พี่น้อง ลูกชายหล่อนะนี่ หึน แล้วใส่บักแซนเด้ ขึ้นหาหม้อข้าวเฮาก่อน เฮ้ย พ่อมึง เกิบแตะสีขาวอยู่ไส ใส่เกิบซบเลยหะแหม หมากแตงหรือหมากแคนตาลูกเฮ้ย อันนี้นะ มันเป็นดอกนี่ เถียงนาน้อยค่อยฮักข่อย ยามใดสิได้ยก นี่เด้พี่น้อง ไปสวนไม้ตัวนี้แหละ กี่มันแหลมๆ หามาเอาสวนเด้ เฮ็ดให้มันอันนั้น สับเมื่อคืน มันพุ่นก็แตกกระจายไปเลย ล้มนอนตะภาพ หากะมากวดเอามื้อเช้านี่ ใส่เหง้าหมากตะกบไว้ นี่เด้ <laughs> นี่เด้ ปลูกต้นนี่แหละ ปลูกอันนี้แหละก็พอดีแท็กเมื่อคืนนี่ทุ่มหนึ่ง กับต้นตัวนี้นี่ นี่ เอาออกจากถังแล้วก็ลงดิน เพราะว่าสิตายซะ บ่แซน คือบ่ลงหาพ่อแล้ว ฮะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน หม้อข้าวก็ขึ้นอายละ ทวน ทวน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชม บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย